วันนี้แฟนๆ Match Day ไปมันกันต่อเลยครับ ย้อนรอยในศึก World Snooker Wales Open 2022 แข่งขันกันที่ประเทศเวลส์นะครับคว้าความมันเข้าสู่การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการเจอกันครับ ระหว่างเจ้าของฉายา Danny the Boy ครับ judd trump ครับ ต้องโคจรมาเจอกับมือเก๋าอย่าง hossein vafaei ครับ ผลปรากฏว่าในเกมนี้ครับ judd trump ยังคงรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องคมกว่านิ่งกว่านะครับ เอาชนะไปได้แบบเฉียดฉิว 6-5 เฟรมและก้าวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ วันนี้ย้อนรอยกลับไปดูฟอร์มของ judd trump ในเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ
อันดับ real time ของ hossein vafaei
32.
อยู่อันดับ 19 ของโลก ตอนนี้ได้ไป 20,000 คะแนน
33.
ถ้าชนะจะได้อีก 10,000 คะแนน อันอยู่อันดับเดิม แต่ถ้าเป็นแชมป์จะได้เพิ่มอีก 50,000 คะแนนนะฮะ แชมป์รายการนี้ 70,000 คะแนน ได้เพิ่มอีก 50,000 อันดับจะขยับอีก
40.
2 อันดับไปอยู่อันดับ 17 ของโลก ตอนนี้ real time เหยียนปินเทาหลุด top 16 แล้วนะครับ จีนมีอยู่แค่คนเดียวนะครับ ในขณะนี้คือเจ้าซินถงที่อยู่ top 16 สมมุติถ้า hossein ไปเป็นแชมป์ก็อย่างที่ผมเรียนเลยเหยียนอยู่ 18 เลยฮอเซนจะไปอยู่
48.
17 นะครับ แต่หนทางต้องบอกว่ายังต้องใช้ฝีมือเยอะยังเหนื่อยครับ โดยเฉพาะเจออดีตมือหนึ่งอย่างจัดเนี่ย
49.